ภาพที่เขาวาดให้พี่แป้งนะคะ นี่ มีคนวาดเพียบแล้วแต่ละคนวาดสวยมาก ตัวละครดีไซน์หลักพี่แป้งนะคะ ก็ พี่แป้งซีบิงเป็นยูทูบเบอร์ที่ได้600,000วิวด้วย สำหรับเด็กโดยเฉพาะ น่ารักดีครับ ฉันยังคง มีหลายภาพเลยหลายแบบ นี่ ขอเลื่อนกลับก่อน นี่ มาจากพี่เอกฮาล็อกเกอร์ เจอในพี่เอกฮาล็อกเกอร์ นี่เป็นไง จ้ะ อันนี้น่ะโคตร โคตร คือภาพแบบนี้บอกเลยว่า มันมีคำหนึ่งวันที่จะ คือแบบ <laughs> โคตรนี้เลย ดูแต่ละคนวาดสุดยอด จะชอบภาพเนี้ย ถ่ายดีกว่า น่ารักดีออก ก็ไม่มีอะไรแค่ให้มาดูภาพที่ โอ้ my god